Fc ครับหลังจากลงไลฟ์สดมาครับ เพราะว่าหมูทอดยั่วๆที่ผมให้ฟ้าทอดให้นี่ครับ สามชั้นเลาะหนังออกครับแล้วหมักด้วยซีอิ๊วกับแม็กกี้เท่านั้นทอดแบบไฟอ่อนครับ อ่าทอดไฟอ่อนนะใช้คำนี้นะทอดไฟอ่อนไม่ใช่ตุ๋นน้ำมันนะครับ ทานง่ายๆนะ มี side dish ผักชีแตงกวากระเทียมจีนพริกแจวไว้ทานเล่นๆนี่ครับ นุ่มๆเนี่ยว่าฉ่ำๆจุยซี่เลยเห็นไหม นี่จุยซี่เลยเห็นไหมฮะ อือหือ อือ อือหือ อือหือเต็มปากเต็มคำ จุยซี่ หืม เย็นนี้ไม่รู้จะทำอะไรลองไปทอดดูครับสามชั้นทอด สามชั้นทอดไฟอ่อนครับ